อีกไม่นานแล้วนะคะ ที่พื้นที่แห่งนี้จะถูกเนรมิตให้กลายเป็นเวทีแห่งการล่าฝัน True Academy Fantasia Season 8 ค่ะ จากเหล่าคนมีฝันทั่วประเทศที่หลั่งไหลกันเข้ามาออดิชั่น True AF8 เหล่าคณะกรรมการของเราก็ได้มีการเฟ้นหากันอย่างเข้มข้นเลยนะคะ จนวันนี้เราก็ได้ว่าที่นักล่าฝันมาทั้งหมด 24 คนด้วยกัน และรายการ The Finalist เส้นทางนักล่าฝันก็มีมุมมองชีวิตบางส่วนของพวกเขามาให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จัก ก่อนที่จะไปติดตามพวกเขาตลอด 24 ชั่วโมงในบ้าน True AF8 มาฝากกันค่ะ
ตอนเด็กๆ แพรชอบดูวิดีโอคอนเสิร์ตของพี่ทาทามากค่ะพี่ทาทายังค่ะ
ถามว่าตรึงใจพี่ไหมตรึงใจมากกลัวอย่างเพราะว่ามันแพรวามีความดุตายยังดุ
ภูมิลำเนาเดิมแพรอยู่ที่นครไงคะที่นครไม่มีที่จะร้องเพลงก็ต้องไปเรียนที่สุราษฎร์แล้วคือแพรก็ต้องนั่งรถนั่งรถ1 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้านับตั้งแต่วันแรกที่เรียนร้องเพลงนะคะ คือแพรก็เปลี่ยนครูมาเรื่อยๆ เปลี่ยนสถาบันมาเรื่อยๆค่ะ <laughs> ถ้านับตอนนี้อาจารย์ก็เป็น10แล้วค่ะ เพราะว่าย้ายมาเรื่อยๆ แพรเรียนนครสุราษฎร์ มากรุงเทพโอ้โหเยอะอะค่ะ
Give us the strength to make it through. Help us find love, 'cause love is so true. And it's
แพรก็เรียนร้องเพลงมาเรื่อยๆ แล้วก็ประกวดมาเรื่อยๆค่ะ ปกติก็ประกวดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็แพรเพิ่งมาจริงจังปีที่แล้วค่ะ เพราะว่าคือมันต้องเลือกสองทางแล้วค่ะว่าเราจะเอาดีทางด้านการเรียนหรือเราจะเอาดีทางด้านนักร้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แพรก็เริ่มประกวดแบบจริงจังอะค่ะว่าคือแบบต้องเอาให้ได้โอเค ถ้าสมมติแพรคิดว่าโอเค ถ้าผิดหวังแล้วไม่ได้ แพรก็จะหยุดแล้วก็จะหันไปเรียนตามที่แบบแพรคิดไว้อะค่ะ สุดท้ายแพรก็ทุ่มเต็มที่ค่ะ ทุ่มเต็มที่แบบทุ่มมาก แต่ผลปรากฏว่าสุดท้ายแพรก็ไม่ได้ แล้วแพรก็เลยแบบบอกพ่อโอเคพ่อแพรหยุดละกัน จะแบบเริ่มเรียนจริงๆ เริ่มเรียนแบบจริงๆอะค่ะ มาปีนี้ก็มี AF8 แพรก็เลยมาประกวดค่ะ แพรก็เลยใช้ความรู้ทั้งหมดที่ตั้งแต่ตอนเด็กๆค่ะ ใส่เต็มเลยกับ AF8 แพรก็ได้เป็นตัวแทนภาคก่อนตอนแรก แล้วก็ มาเวิร์กช็อป แล้วก็ประกาศผลวันต่อมา
ขอเชิญ น้องแพรวาตรงนี้นิดครับ แพรวาครับ เราเลือกคุณครับ
ต้องขอขอบคุณอย่างแรกก็คือพ่อกับแม่นะคะ ถ้าไม่มีพ่อกับแม่ก็ไม่มีแพร แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจแพรนะคะ ถ้าสมมุติว่าแพรได้เข้าไปรอบลึกๆก็ต้องขอขอบคุณมากๆจริงๆ ถ้าไม่มีพวกเขาก็ไม่มีแพรเหมือนกันค่ะ
แพรวาเป็นสาวน้อยอาคมจากภาคใต้นะคะ เธอคนนี้เนี่ยพลาดหวังจากเวทีการประกวดมาหลายเวทีแล้ว ถ้าหากว่าน้องยอมแพ้ถอดใจไปซะก่อน วันนี้ก็คงไม่มีแพรวา V2 ค่ะ เช่นเดียวกับหนุ่มคชา คนนี้นี่ก็มุ่งมั่นในการเป็นนักร้องอย่างเต็มที่เลยนะคะ เขาเคยมาประกวด True AF8 ถึง 3 ครั้งด้วยกันแล้ว และวันนี้เขาทำสำเร็จแล้วค่ะ
ตั้งใจไว้หรือเปล่าว่า ถ้าปีนี้ไม่ได้ปีหน้าจะมาอีก
ก็ จะลองดีกว่าอายุจะเกินนะ
พูดถึงความฝันของคชานะครับก็ ประมาณ 8-9 ขวบอะครับ ก็คือตอนนั้น ได้ร้องคาราโอเกะอยู่กับครอบครัวที่บ้านไปยืนร้องอยู่บนโซฟาครับพอร้องเสร็จก็มี พ่อแม่พี่น้องมีพี่ป้าน้าอาช่วยกันปรบมือให้แล้วแบบเรารู้สึกเท่เวลาได้จับไมค์ยืนร้องเพลงก็เลยทำให้คิดว่านี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความฝันที่ทำให้อยากเป็นนักร้องครับ สำหรับเส้นทางที่จะมาถึงวันนี้นะครับที่ผ่านมา ของคชาก็น่าจะเริ่มตั้งแต่ตอนม.1 ที่ไปเดินในห้างสรรพสินค้าแล้วเดินผ่านโรงเรียนสอนร้องเพลงพอเห็นปั๊บก็แบบเอาเลยจะไปบอกแม่ครับอยากเรียนร้องเพลงชาอยากเรียนร้องเพลง ก็เริ่มเรียนเริ่มหาประสบการณ์มาครับเริ่มจากการขึ้นประกวดตามเวทีเล็กๆเวทีต่างๆแต่ก็แบบไม่ได้รางวัลไม่ได้ ตำแหน่งผู้ชนะทุกเวทีที่ผ่านมาคชาคิดว่า มันได้ประสบการณ์แบบยิ่งเราผ่านเวทีมาเยอะเราก็เหมือนเรามีประสบการณ์เยอะพอมีประสบการณ์เยอะมันก็ทำให้เราดูแบบแข็งแกร่งขึ้นดูเรามีภูมิต้านทานเวลาเราขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีครั้งต่อไป มันก็จะทำให้เราดูแบบแกร่งขึ้นนะครับ
หนึ่งคนบนพื้น ที่ไม่อาจขัดขืนผู้ขีดชะตา
สำหรับ AF ล่ะครับ
สั่งให้แพ้
เริ่มเข้ามาในชีวิตน่าจะเริ่มตั้งแต่
ตลอดมา ให้ดวงตาและใจ
ตอนนั้นคชาเปิดทีวีเราได้ดู
เจอทา
AF3
งตันหนึ่งคนที่ท้อ
จำได้ว่า เห็นวีคที่พี่ตุ้ยเขาไป
จนอยากขีดพอและอยาก
เวิร์กช็อปอะไรสักอย่างทำให้คชาแบบสนใจติดตามดูมา
จะถอย
จน AF6
ทิ้งชีวิต
เราเริ่มอยากจะ
ให้หลุด
ลองไปบ้างละไป
ลอย
ตามความฝันตัวเองดู AF6 นะครับก็คืออยู่ที่
จากข้างบนที่สูงเพื่อจบมัน
เป็นรอบก่อนตัวแทนภาคอีสาน พอมา AF7 ครั้งนี้แบบ รู้สึกว่า มั่นใจมากขึ้น คิดว่าตัวเองพร้อมกว่าปี 6 แน่นอน เพราะว่า ทุกอย่างได้แบบฝึกซ้อมมาครับ ตอนวันซีซั่น7วันประกาศผล ผมจำได้ว่าวันนั้นผมยืนคู่กับน้องปอทำให้ผมพลาดไปอีกปีหนึ่ง ก็กลับไปซ้อมอีก แล้วก็ได้กลับมาออดิชั่นอีกครั้งหนึ่งใน AF8 ครั้งนี้ครับ
เอครับ 002 ครับ คชา
อยากจะขอขอบคุณบ้านบุญอนันต์นะครับ ที่คอยอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จนี้ แล้วก็อยากจะขอขอบคุณ แฟนๆทุกคนนะครับที่ คอยเหนื่อยด้วยกันมาตลอด 3 ปีที่แบบคชากำลังพยายามอยู่ ก็อยากจะให้ รักกันอย่างนี้ตลอดไปเรื่อยๆครับ
คชาถือเป็นตัวแทนของคนที่มีความพยายามนะคะ ออมก็ต้องขอแสดงความดีใจด้วยแล้วก็ให้กำลังใจกับคนที่มีฝันให้สู้ต่อไปนะคะ ในช่วงหน้ารายการ The Finalist จะมีว่าที่นักล่าฝันมาให้ทำความรู้จักกันต่อกับน้องโป๊ยเซียน น้องเต้และน้องยูกิค่ะ สักครู่เดียว กลับมาที่รายการ The Finalist 24 คน 24 ฝัน 24 ชั่วโมงกับเส้นทางนักล่าฝันนะคะ ในช่วงนี้ออมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับยูกิ สาวน้อยลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นที่มีใจรักในการเต้นค่ะ
ก็ตอนเด็กๆเลยคุณแม่ชอบรำไทยมากก็เลยให้หนูเนี่ยไปเรียนรำไทยกับอาจารย์ศรีเวียงค่ะ ก็แบบว่าเรียนมาเรื่อยๆเรียนตั้งแต่พื้นฐานมาถึงเพลงแบบว่ารำเครื่องรำแบบเป็นชุดละครบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ส่วนใหญ่หนูจะเป็นแบบว่าตะเวนประกวดรำไทยเป็นตัวแทนของเด็กไทยยุวทูตวัฒนธรรมพาต้าค่ะ ไปต่างประเทศไปรำไปเผยแพร่วัฒนธรรมไทยต่างๆ แต่ว่าใจจริงๆแล้วอ่ะคือหนูอะชอบเต้นค่ะเต้นนี่เป็นอะไรที่แบบ เป็นชีวิตของหนูก็ว่าได้มันเหมือนกับมันอยู่ในสายเลือดของหนูไปแล้วเลยนะคะ หนูก็เรียนเต้นเริ่มจาก jazz dance ทีนี้เรียนไปเรื่อยๆก็เลยแบบอยากเปลี่ยนสไตล์จาก jazz dance ไปเป็น street dance เสร็จก็ไป K-pop K-pop พอเสร็จก็ไปฮิปฮอปทีนี้เนี่ยฮิปฮอปหนูก็เลยค้นพบแล้วว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบแนวไหนมากที่สุดหนูชอบฮิปฮอปค่ะ ทีนี้คุณแม่ก็เลยเห็นว่าหนูเนี่ย สามารถรำไทยได้แล้ว เต้นก็ได้แล้ว ก็เลยเหลืออีกอย่างหนึ่งร้องเพลง อยากให้หนูร้องเพลง อยากให้หนูทำตรงนี้บ้าง I'm beautiful in my way 'cause God makes no mistake I'm on the right track baby I just born this way ไปเรียนร้องเพลงตอนแรกหนูก็คิดว่าแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แบบว่าร้องเหมือนกับเรียนทำไมร้องเพลงกับคาราโอเกะก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็เลยเลิกเรียนไป แต่ปรากฏว่าหนูก็ไปชอบพี่ดาเอ็นโดรฟินค่ะ หนูก็แบบดูใน YouTube ไม่ว่าพี่เขาจะร้องเป็นแบบ MV เพลงของเขา แล้วก็คอนเสิร์ตของเขาอะไรเงี้ย หนูจะชอบพี่เขามาก หนูก็เลยขอคุณแม่แม่พาหนูไปเรียนร้องเพลงอีกรอบหนึ่งได้ไหม ทีนี้ ก็เลยปีที่แล้วหนูก็เลยมาออดิชั่น AF7 หนูก็ผ่านเข้ารอบค่ะ Final Audition แล้วก็ผ่านเข้ามาถึงรอบ 50 คนสุดท้าย แต่ว่าก็ไม่ได้ไปก้าวไปต่ออะไรเงี้ย หลังจากตอนนั้นหนูก็ ไม่ท้อค่ะ หนูก็แบบซ้อมขยันซ้อมออกกำลังกายทำการบ้านทุกอย่าง พอมาถึงปีนี้ก็มีการออดิชั่น AF8 หนูก็มาออดิชั่น
ตอนนี้เรามีโควต้าสำหรับผู้หญิงอีกหนึ่งคนนะครับ คนเดียวเท่านั้นเอง เรา เลือก คุณยูกิครับ
ค่ะ หนูต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เพื่อนๆ พี่ๆทีมงานทุกท่าน ที่คอยดูแลหนู คอยให้กำลังใจหนู หนูก็จะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะ ให้สมกับได้เป็นว่าที่นักล่าฝันของ True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 8 ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวหนูค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยูกิมีดาเอนโดรฟินเป็นไอดอลนะคะ เราก็ต้องมาติดตามให้กำลังใจยูกิกันว่าจะไปได้ไกลเหมือนไอดอลของเธอหรือเปล่าค่ะ ส่วนช่วงนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหนุ่มเซอร์ขี้อาย อดีตเด็กเนิร์ดที่ไม่มีใครสนใจเต้ V6 ค่ะ
ก็ ในสมัยเด็กนะครับในช่วงม.ต้นเนี่ยครับหลายๆคนก็จะมองผมว่าผมเนี่ย เป็นคนเด็กเนิร์ดเป็นเด็กเรียนติดเกมเราก็เลยคิดว่า เราไม่ใช่อย่างนั้นนะเราก็อยากจะเปลี่ยนภาพตัวเอง อยากจะ แสดงให้คนอื่นรู้ว่า เราก็ชอบด้านนี้นะเราก็อยากจะทำด้านนี้นะเราก็เลยหัดร้องเพลงแล้วก็หัดดนตรี หลังจากนั้นนะครับผมก็ไปประกวดร้องเพลงรายการรายการหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ตกรอบแรกครับผมคิดว่าผมก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่า ผมชอบด้านนี้อะไรเงี้ยผมก็เลย กลับไปขอแม่บอกว่าแม่ขอไปเรียนร้องเพลงละกันขอไป <coughs> อยากจะรู้ว่าการร้องเพลงที่ถูกต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ คุณแม่ก็อนุญาตครับแล้วก็ ไปเรียน
และมันจะไม่มีใครทำฉันให้ดีอย่างเดิม
ในช่วงม.ปลายช่วงม.5 ม.6 เนี่ยครับ เพื่อนๆก็จะ มองผมว่าผมเริ่มเล่นดนตรีเริ่มร้องเพลงเริ่มทำอะไรพวกนี้จริงจังเพื่อนๆก็จะ รู้แล้วนะว่าเราไม่ได้เป็นเด็กติดเกมอีกแล้ว เราเป็นนักดนตรีละ ไปประกวดตามที่ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็มีเข้ารอบลึกบ้างแต่ก็ไม่ได้เข้ารอบสุดท้ายครับ ใจลึกๆมันก็ท้อครับก็แบบ เราเอ๊ะทำไมเราไม่ไปถึงจุดหมายสักทีนะอะไรเงี้ยครับจนปีล่าสุดนี้แหละครับ True AF8 ก็ เป็นโอกาสที่ผมกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ไปออดิชั่นด้วยใจครับแล้วก็ ผลก็ปรากฏว่าผมก็สามารถผ่านมาเป็นตัวแทนภาคเหนือได้ ก็กลับไปฟิตซ้อมร่างกายครับก็พยายามออกกำลังกายทุกๆวันแล้วก็ซ้อมกีตาร์ซ้อมร้องแล้วก็ไปเพิ่มเติมครับเพิ่มเติมการเต้นเล็กๆน้อยๆครับเตรียมตัวตลอดทั้งเดือนเลยครับ
สำหรับ A006 น้องเต้ เราเลือกคุณเช่นกันครับ
อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เป็นแรงใจให้ที่คอยเชียร์ผมขอบคุณ True AF แล้วก็สุดท้ายขอบคุณครอบครัวครับขอบคุณครอบครัวที่คอยสนับสนุนผมมาตลอดมา ขอบคุณครับ
จากความคิดที่แค่ว่าเล่นดนตรีเพื่อเปลี่ยนภาพลักษณ์จนวันนี้กลายเป็นความฝันที่เขามาไกลกันกว่าที่เขาคิดนะคะสำหรับเต้ ส่วนคนต่อไปน้องโป๊ยเซียน สาวคนนี้ตัวเล็กค่ะ เป็นน้องเล็กสุดของบ้านด้วย แต่ว่าเสียงของเธอไม่เล็กตามตัว
038 น้องโป๊ยเซียนครับ เราเลือกคุณครับ
ตั้งแต่จำความได้นะคะก็ชอบร้องเพลงมากเลยค่ะ ชอบแบบไปยืนหน้าบ้านแล้วก็ ร้องเพลงพอรถขับผ่านไปรถจะชนก็ยังยืนร้องยืนเต้นอยู่ พอแบบคนเดินมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชอบร้องร้องแต่ว่าจะชอบร้องในที่ที่แบบมีคนโดยเฉพาะที่ที่แบบคนเยอะๆค่ะจะไปยืนร้องเพลงแล้วก็ยืนเต้นให้เขาดูอย่างเงี้ยค่ะ
It's not about the money, money, money.
We don't need your money, money, money. We just want to make the world change. Forget about the price tag.
ตอนนั้นอยู่มันป.2 ป.3 อะค่ะ มีการประกวดร้องเพลงที่โรงเรียนเปยก็ไปประกวดเองไปสมัครเองแล้วก็ประกวดรู้ผลออกมาว่าเปยได้เข้ารอบเปยก็ถึงจะไปบอกแม่ว่าเฮ้ยแม่เนี่ยเปยเข้ารอบนะเปยไปแข่งร้องเพลงที่โรงเรียนมา
เขามีแววค่ะเขาชอบร้องเพลงเขาชอบดูคอนเสิร์ตเห็นแววที่เขากล้านะคะที่กล้าที่จะไปประกวดเองตามเวทีต่างๆโดยที่แม่ยังไม่รู้ แม่ก็เลยคิดว่า ในเมื่อเขามีพรสวรรค์ด้านนี้แล้วใจเขาก็รักเราก็เลยแม่ก็เลยสนับสนุนเต็มที่พาไปเรียนร้องเพลง
ด้วยความที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะเวทีประกวดร้องเพลงลูกทุ่งมันจะเยอะกว่าเพลงสตริงแม่ก็เลยพาไปเรียนร้องเพลงลูกทุ่งหลังจากนั้นก็ประกวดมาตลอดนะคะตั้งแต่ประมาณป.3 ป.4 ประกวดมาเรื่อยๆเรื่อยๆ คือพอหลังจากที่แข่งร้องเพลงตามเวทีที่โคราชที่ผ่านมาหนูก็จนพอปีนี้ค่ะอายุครบ15 ปีหนูก็ ตั้งใจจะมาตั้งใจจะต้องมาแข่งให้ได้ก็เลยบอกแม่ว่าเนี่ยแม่เดี๋ยวมีออดิชั่นภาคอีสานที่ขอนแก่นพาหนูไปหน่อย ทุกคนเก่งค่ะมีของกันหมดเลยคือมันต่างจากเวทีประกวดมากอะค่ะคือแบบใครมาจากไหนไม่รู้ว่าทั่วภาคเลยบางคนก็ไม่ได้อยู่ในภาคอีสานก็มาแล้วแบบมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยอะค่ะบรรยากาศต่างกันมาก ค่ะโบยก็อยากจะขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่คอยผลักดันแล้วก็สนับสนุนโบยมาตลอดนะคะขอบคุณคุณครูที่สอนร้องเพลงขอบคุณมิสมาสเตอร์ที่โรงเรียนอัสสัมทุกๆคนด้วยนะคะเพื่อนๆครอบครัวพี่ๆน้องๆทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้แล้วก็ผลักดันโบยมาตลอดที่สำคัญก็คือขอบคุณพระเจ้านะคะที่ทรงดูแลแล้วก็จัดเตรียมโบยทุกอย่างค่ะเป็นกำลังใจให้โบยด้วยนะคะ
ปีนี้ถือเป็นปีของเธอจริง ๆ นะคะ True AF8 V8 กับโป๊ยเซียน ซึ่งโป๊ยเซียนเนี่ยโป๊ยก็มีความหมายเกี่ยวเนื่องกับเลข 8 ด้วยเหมือนกันนะคะ ในช่วงหน้าเราจะมาทำความรู้จักกับ 2 หนุ่ม หนุ่มไหนบ้างนั้นติดตามได้ในรายการ The Finalist ค่ะ ยังอยู่กับ The Finalist 24 คน 24 ฝัน 24 ชั่วโมง กับเส้นทางนักล่าฝันนะคะ เราได้รู้จักกับ 5 ว่าที่นักล่าฝันไปแล้ว ในช่วงนี้ออมก็จะมีชายหนุ่ม 2 คนมาแนะนำให้ได้รู้จักกันนะคะ คนแรกหนุ่มต้น V9 เขาเป็นชายหนุ่มที่หลงไหลในแนวดนตรีโซลแล้วก็หวังแล้วก็ฝันนะคะ ว่าวันหนึ่งเขาจะมีอัลบั้มเพลงโซลเป็นของตัวเองค่ะ
ก็ตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับก็เป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วก็ร้องเพลงในห้องน้ำร้องในรถอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จำได้เลยมีอยู่ครั้งหนึ่งร้องเพลงในรถแล้วคุณแม่ก็บอกเออต้นร้องเพลงเพราะนะลูกอะไรเงี้ยแล้วก็อ๋อก็โอเคก็ยังไม่ได้แบบว่า จะต้องเป็นนักร้องหรืออะไรเงี้ยครับ จนกระทั่งตอนไปเรียนแลกเปลี่ยนกับ AFS ที่อเมริกาครับคือผมต้องลงเรียนวิชาแล้วก็ตัดสินใจเลือกประสานเสียงอะครับก็ มันเป็นคลาสที่ต้องเรียนทุกวันนะครับตอนเช้ามันก็เราก็ได้ร้องเพลงทุกวันเงี้ยครับไปไปมาทำแล้วมันรู้สึกว่าเออมันใช่อ่ะมันแบบ ทำแล้วมันทำได้ดีกว่าอย่างอื่นที่เราเคยทำมาเพราะว่าเรียนก็ปานกลางอะไรเงี้ยครับกีฬาก็เล่นไม่เป็นดนตรีก็เล่นไม่เป็นอะไรเงี้ยครับแล้วรู้สึกว่าร้องเพลงเออร้องแล้วมันเออมันเข้าปากนะมันใช่อะไรเงี้ยครับ
I've got a right to be wrong. I've been held down too long. I've got to break free so I can finally breathe.
หลังจากนั้นต้นก็มีเพื่อนฝรั่งเพื่อนคนผิวสีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ มันจะมีช่วงหนึ่งต้นเบื่อเพลงพวกตลาดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ จะหันไปฟังเพลงเก่าๆเพลงยุคผิวสีกำลังเฟื่องฟูแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยโดนใช่เลยเพลงแบบนี้ชอบมากอะไรเงี้ยครับและเป็นที่มาของการที่ต้นชอบร้องเพลงโซลอะไรเงี้ยครับต้นจะฟังเพลงเยอะมากฟังแบบฟังตลอดเวลาฝึกร้องฝึกมาอะไรเงี้ยครับ AF นี่ต้นดูมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วครับพอกลับมาจากอเมริกาคือตอนช่วงซีซั่น6พอดีก็เลยตัดสินใจไปสมัครครับก็ไม่ได้ไม่เข้ารอบอะไร พอซีซั่น6ไม่ได้นะครับต้นก็ลองซีซั่น7อีกรอบหนึ่งซึ่งซีซั่น7นี้น้องสาวอายุถึงพอดีก็เลยชวนกันมาอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกันชอบร้องเพลงเหมือนกันอะไรเงี้ยปรากฏว่า น้องลองปุ๊บได้เลยติดรอบตัวแทนภาคกลางเราไม่ได้อะไรเลยไม่ติดรอบอะไรเลยแล้วก็แบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันยิ่งแบบมันยิ่ง ลุกฮึดสู้อะพี่มันต้องเอาให้ได้แบบมาอีกทีหนึ่งซีซั่น8นี้ครับ
A005 ต้นครับ เราเลือกคุณครับ
ที่ต้นมาถึงจุดนี้ได้นะครับ อยากจะขอขอบคุณรายการ True AF เป็นอย่างแรกเลยที่ สร้างขึ้นมาและมีมาเพื่อให้ต้นแล้วก็เพื่อนๆอีก 23 คนได้เข้ามาล่าฝันทำตามความฝันของตัวเองอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่เล็งเห็นความสามารถที่เลือกต้นเข้ามาจนถึงรอบนี้ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่เพื่อนๆญาติพี่น้อง แล้วก็ทุกๆคนที่คอยเชียร์ครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ต้นสัญญาว่าจะทำให้เต็มที่แน่นอนครับ จัดเต็มครับ
นอกจากต้นต้องสู้เพื่อฝันของตัวเองแล้ว เขายังต้องสู้เพื่อฝันของน้องสาวที่พลาดหวังจากเวที True AF8 ไปด้วยนะคะ และสำหรับชายหนุ่มคนสุดท้ายในวันนี้น้องเจมส์นี่คือครั้งแรกกับการออดิชั่นบนเวที True AF8 ของเขา และเขาก็ทำมันได้สำเร็จด้วยค่ะ
ความฝันผมมีหลายฝันครับผมเป็นทั้งนักบินอวกาศเป็นทั้งอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าแบบเราโตขึ้นเราก็ยิ่งรู้ตัวว่าความฝันเหล่านั้นบางทีมันก็อาจจะไม่ใช่ตัวเราจริงๆแล้วก็คุณพ่อเจมส์เนี่ยครับเขาชอบร้องเพลงในห้องน้ำด้วยอย่างเงี้ยเราเป็นเด็กๆเราก็ฟังเขาว่าก็เพราะดีเราก็เลย ร้องตามบ้างอะไรเงี้ยก็กลายเป็นแบบว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เราร้องแล้วซึ่งตอนเด็กๆเจมส์เป็นคนที่ขี้อายครับแล้ว คุณพ่อตอนแรกๆที่ผมไปขอแบบว่าอยากจะเรียนร้องเพลงนะอะไรเงี้ยเขายังแบบงงๆอยู่ว่าจะเรียนเหรอจะทำได้เหรอว่าผมก็พยายามที่จะแบบทำตัวให้แบบ ให้เขารู้ว่าเราไม่ขี้อายนะเราสามารถทำในทางนี้ได้นะจนเขาก็ สนับสนุนครับพ่อทั้งพ่อทั้งแม่ก็สนับสนุนผมเต็มที่ครับผม สำหรับเส้นทางที่จะเป็นนักร้องของผมนะครับก็เริ่มตั้งแต่ม.1 ม.2 เลยเพราะว่า ผมได้มีโอกาสไปเรียนดนตรีครับแล้วก็คุณครูที่สอนผมเนี่ยก็ให้ผมไปลองประกวดตอนแรกๆก็เริ่มจากการที่ไปประกวดร้องเพลงที่ต่างๆเนี่ยครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากก็ประกวดก็ขาสั่นอะไรเพราะเราแบบอายอยู่แล้วก็ พยายามร้องไปอะครับมีครั้งหนึ่งคือได้ไปร้องแล้วก็พอเราร้องจบปั๊บมีคนตบมือแสดงว่าเขาชอบเรานะชอบเราที่เราร้องเพลงนะเราก็รู้สึกดีครับที่มีคนชอบเราในการร้องเพลงก็เลยเป็นเหมือนกับว่าแรงบันดาลใจทำในสิ่งนี้ต่อๆมาครับ
บางเวลาไม่เป็นไรก็เธออยู่ไกล บางเวลาฉันเข้าใจเธอลืมกันไป
2F นี่คือที่เข้ามาในชีวิตผมเลยนะครับคือตั้งแต่ม.3
บางเวลาไม่เป็นไร
นะครับ
ก็ไม่ต้องเส
ม.3 นี่คือ
ี
พี่รอนครับพี่รอนมีโอกาสได้อยู่ห้อง
ยดาย ปล่อยมันไปก่อนนะ
เดียวกับน้องของพี่รอนครับแล้วก็ได้รู้จักพี่รอนบ้างนิดหน่อยก็
คิดถึงฉันสักครั้งแล้วไม่ได้คิดถึงใคร
คือพี่เขาเป็นเด็กกิจกรรมมากครับได้ทำนู่นทำนี่แล้วก็ร้อง AF อย่างเงี้ยครับผมก็เห็นก็แบบ
ทำตัวตามสบายและเจอกันในความฝัน
ภูมิใจแบบมีรุ่นพี่ที่แบบเขาเป็น
มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟัง
AF แล้วก็เราอยากมาตามเส้นทางของรุ่นพี่เราบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย
ไม่มากเกินไปกว่านั้น
อยากจะมา AF ครับผม บรรยากาศตอนประกาศผลก็ ตอนแรกนี่คือ ใจหายไปเลยเพราะว่าตกไปอยู่ข้างล่างแล้วก็คิดในใจว่าเดี๋ยวเราคงมาปีหน้าแล้วล่ะเราคงต้องทำฝันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ขอให้ว่าที่นักล่าฝันทั้งหมดที่เป็นผู้ชายยืนขึ้นครับ A 02 9 เจมส์
ก็อยากจะขอบคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่เลยก่อนอื่นที่แบบ ให้เราได้เกิดมาแล้วก็ให้เราได้เรียนในสิ่งที่เราชอบนะครับแล้วก็อยากขอบคุณคณะกรรมการทุกๆท่านครับครูรักครูปุ้มครูแมวครูทาทาครูเป็ดนะครับที่ให้โอกาสผมนะครับที่ได้มาในจุดๆนี้นะครับแล้วก็อยากจะขอเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่ดูผมอยู่นะครับก็อยากจะให้โหวตเจมส์ V10 นะครับผมขอบคุณนะครับ
จากสัปดาห์ที่แล้วถึงสัปดาห์นี้เราได้รู้จักไปแล้ว 16 ว่าที่นักล่าฝันนะคะ ยังเหลืออีก 8 คนสุดท้ายก็จะครบ 24 คนในสัปดาห์หน้าที่เราจะได้รู้จักกัน ทีนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมก็จะได้ตัดสินใจแล้วนะคะ ว่าจะรักใคร เชียร์ใคร เลือกใคร โหวตใครในบ้าน True AF8 ปีนี้ค่ะ เพราะเราจะทำการเปิดบ้านกันอย่างเป็นทางการในวันที่ 26 มิถุนายนนี้ 24 ชั่วโมงเต็มเป็นต้นไปแล้วนะคะ และ The Finalist ในวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ ไว้พบกับเทปสุดท้ายกันได้ใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
Close up from the love I didn't need a pain.
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวอย่าเพิ่งพี่
อยู่ยิ่ง
เดี๋ยวไม่ได้จูน
ว่าอยู่ยิ่งสูงยิ่งเห็น
โอเคครับ
ขอบคุณ ทุกคนได้อย่างไรก็ ผม ขอบคุณ
My brain wanna make the world change. Forgot about the price tag.